จากกิจกรรมที่สำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ได้มุ่งเน้นในการป้องกันโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงที่อาจเข้าสู่ยาเสพติดด้วยสภาพแวดล้อมและปัจจัยที่เอื้อต่อการหันเหไปในทางที่ผิด ทำให้ชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งซึ่งในวันนี้ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเพราะการจุดประกายจากศูนย์ค้นหาสมรรถนะการคิด Igniting Center แห่งนี้ ผมชื่อบิ๊บครับ ผมมาจากครอบครัวที่พ่อกับแม่แยกทางกัน พ่อกับแม่ทะเลาะกันบ่อยๆตั้งแต่ผมยังเด็ก ในที่สุดพ่อกับแม่ก็เลิกกัน ผมมีพี่น้องสามคนผมอยู่กับแม่ แม่ทำงานเป็นแม่บ้าน รายได้ก็ไม่ดีนัก ส่วนพ่อก็รับเหมาก่อสร้าง เราอยู่ในชุมชนที่สภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยาเสพติดหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องถนน พี่ชายผมก็ติดยา ตอนแรกก็เริ่มจากบุหรี่ ตามมาด้วยกัญชา แล้วก็ยาบ้า พี่ผมก็ติดเพื่อนฮะ เพื่อนชวนเขาก็ไปลอง ก็เลยตามมาเป็นขบวนเลย มีคนเคยมาชวนผมเหมือนกัน แต่ผมไม่ชอบกลิ่นบุหรี่ ผมก็เลยไม่อยากลองฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ชายผมเขาก็ห้ามด้วย ตอนเนี้ยพี่ผมก็ไปเข้ารับการบำบัดอยู่ ผมก็ไปโรงเรียนฮะ วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ช่วงเช้าแม่ก็ไปส่งน้อง ส่วนตอนเย็นผมก็รับน้องกลับเพราะว่าแม่ยังไม่เลิกงาน เลิกเรียนแล้วก็ไปเล่นเกมฮะวันหนึ่งเล่นไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ชั่วโมงน่ะ มันสนุกดีฮะไม่ต้องคิดอะไรมาก เล่นแล้วก็ติด ผมเป็นคนขี้อายฮะใช้เวลากับเพื่อนน้อยแต่อยู่กับเกมมากกว่า วันหยุดผมก็ไปช่วยพ่อที่หน้างานบ้าง พ่อก็ให้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆฮะ ส่วนใหญ่ผมก็เอามาเล่นเกมหมด โรงเรียนผมเข้าร่วมโครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดในสถานศึกษา ครูเห็นผมไม่ค่อยร่วมทำกิจกรรมกับใครฮะ ก็เลยเลือกผมให้มาเข้าร่วมโครงการที่ศูนย์พัฒนาสมรรถนะทางความคิด ที่สำนักงานอาสากาชาด เพื่อจะได้มีสังคมกับคนอื่น แล้วก็ค้นหาความถนัดที่ตัวเองชอบด้วย ผมชอบศิลปะฮะ ชอบการออกแบบผมชอบเข้าฐานงานศิลปะ ผมได้วาดรูปและผมก็สนุกกับมัน แล้วผมก็ได้พบกับอาสากาชาดที่ให้คำแนะนำเรื่องวาดรูปให้ผม ตอนนี้ผมวาดภาพเหมือนคนได้แล้วนะฮะ ผมว่าผมกล้าคุยกับคนอื่นมากขึ้น รู้จักปรับตัวเองให้เข้ากับสังคมมากขึ้น ได้ค้นหาตัวเองว่าผมอยากเป็นอะไรตอนโตขึ้นด้วย ผมอยากเป็นวิศวะฮะ หรือว่าเป็นสถาปนิกก็ได้ ผมต้องมาเข้าร่วมกิจกรรมที่ศูนย์ทุกอาทิตย์ ก็เลยไม่มีเวลาเล่นเกมเหมือนเมื่อก่อน ผมกล้าแสดงออกมากขึ้น โรงเรียนและครูก็ให้การสนับสนุน ทำให้ผมมีความกล้าที่จะลงสมัครตำแหน่งประธานนักเรียน และผมก็ได้รับเลือก เพราะการชูนโยบายที่ชัดเจน ในเรื่องของการนำสิ่งของเก่าหรือของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ เป็นโครงการทรัพย์ทวีพูนทวี และตลาดนัดรีไซเคิล ทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของวัสดุเหลือใช้มากขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยฮะ ผมว่าเป็นเพราะผมมีเพื่อนมากขึ้น ทำให้ผมได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน และทางโรงเรียนก็ยังมอบหมายตำแหน่งผู้จัดการโรงน้ำของโรงเรียน กับตำแหน่งผู้จัดการโครงการสหกรณ์นักเรียนกรุงเทพให้ผมรับผิดชอบอีกด้วยฮะ ครูก็ช่วยติวให้ผม ทำให้ผมได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของโรงเรียน เข้าร่วมประกวดโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีนที่คุนหมิง ผมได้รางวัลนักเรียนแกนนำดีเด่น โรงเรียนระบบมาตรฐานต้านยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้เป็นที่ปรึกษานักเรียนโรงเรียนแกนนำระบบมาตรฐานต้านยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยฮะ ผมว่าการได้เข้ามาร่วมกิจกรรมของสำนักงานอาสากาชาดทำให้ผมพัฒนาความคิดของตัวเองมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี แต่ถ้าเรารู้จักเรียนรู้ที่จะคิดให้เป็น เราก็เติบโตก้าวหน้าได้ไม่แพ้คนอื่น การได้รับโอกาสที่ดีทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาและแก้ไขปัญหาอย่างมีสติครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่ติดเกมแล้วครับ แต่ว่าติดเพื่อนแทน <laughs> แต่เราร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ เพื่อโรงเรียนของเรานะครับ บิ๊บเป็นเพียงหนึ่งในจำนวนเด็กที่ได้รับโอกาส และได้รับการส่งเสริมจากโครงการ โรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดในสถานศึกษา ร่วมกับสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ที่ประสบความสำเร็จหลังจากเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งยังมีเด็กในกลุ่มเสี่ยงอีกเป็นจำนวนมาก ที่กำลังได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันยาเสพติด และมุ่งสู่อนาคตอันสดใสเช่นเดียวกับบิ๊บเหล่าอาสากาชาดที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์นับหมื่นคน ก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนสำนักงานอาสากาชาดอย่างเต็มความสามารถ เพื่อเป็นแนวป้องกัน และผลักดันให้เยาวชนกลุ่มนี้ เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคต